ลองดูว่าว่าวอีสานกับว่าวฝรั่งมันจะแตกต่างไหมครับ
สมัยก่อนผมเล่นว่าวประจำ พี่ไปซื้อมาจากไหนครับพี่เอาไปคืนเลยครับ
เอาละเด้อ พร้อมเด้อ
เฮ้ย ขึ้นไหมเฮ้ย
ลงแล้วลวกแล้ว
เรามาดู step การชักว่าว
ว่าวครับพี่
ถ้ามันขึ้นแล้วไม่ต้องวิ่งเลยนะเราดูที่ว่าเชือกตึงสองฝั่งไหมลมดีแล้ว ลองดูว่าว่าวอีสานกับว่าวฝรั่งมันจะแตกต่างไหมครับว่าวฝรั่งนี่คือ Hello how are you ถ้าเป็นว่าวอีสานครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคน แล้ว
สมัยก่อนผมเล่นว่าวประจำ
เล่นยังไง
ก็ลูบหัวลูบอะไรแล้วก็น้ำเมียกมันก็อะไรของมึง เดี๋ยวให้มันสุดก่อนพี่เดี๋ยวค่อยเอาอันยังวะ ไม่มันมีเทคนิคไงการวิ่งว่าวถ้าไม่สุดมันก็จะไม่ขึ้น
อ่า
เอาครับตึงยังครับลมมาแล้วเอาไหม
เอาเลยครับ
ไหนอะ อยู่นู่น
พี่ไปซื้อมาจากไหนครับพี่เอาไปคืนเลยครับ
คุณอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการชักว่าวแบบสองเส้น
ไม่ครับ ว่าวฝรั่งก็คือว่าวฝรั่งครับอันนี้คือประเทศไทยครับพี่กรุณาเข้าใจไหมด้วยครับ
ผมขอลองทำให้ดูครับ คุณอาจจะยังไม่คุ้นเคย เอาละครับคุณผู้ชมครับเอาลมนะ เอาลองดูไหม หนึ่งสองไป มันไม่ขึ้นเลยวะ
ตีกี่ดีเดี๋ยว ไป มา
แลนมาเนี่ย
พร้อมไป บอลลมมันไปทางไหนเบิ้งรถเช็คลมกันย้อนหยาเบิ้งย้อนหยาเบิ้งอยู่ไม่เช็คเบิ้งกันนะ บูนิ่งกิ๊บ ตั้งดีอยู่ตั้งดีอยู่โอเค อยู่หันละเอาหันเข้ามาหน้าเชือดขึ้น
อันนี้คือนำหน้าที่อะไรในการวิ่งว่าว
จับเชือกครับผมเป็นจังหวะครับ คนที่เป็นตัวเมนครับ
จำแน่นๆเด้อมันตึงจังไปเอาละเด้อ พร้อมเด้อ
เฮ้ย ขึ้นไหมเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไป
ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว
เรียบร้อย เออ
เอาแต่มันทรงมันดีอยู่ balance ดี
เหรอ ก็คือทำมาทั้งวัน
นิ่งนิ่งนิ่ง นี่ตี 4เนี่ย ยังไม่กลับบ้านเลย <laughs> ว่าวค้างต้นไม้อีกแม่งเลย ไปแดกเหล้าดีกว่า